ชาดำจะคลอดตรงไหนเอาไปเลยไปเลยนำไปลูกลูกจะคลอดตรงไหนลูกไปดูลูกไปดูเลย ชาดำไปดูเร็วไปแม่ไปเพื่อนเอาไปไปนำไปตรงไหนที่ลูกจะคลอด เขาเจ็บท้องคลอดค่ะทีนี้เขามาเรียกเราให้ไปดูเขาคลอด วันนี้ก็เลยแบบไม่รู้อะไรนางก็วิ่งทั้งวัน เอาไปเลยลูกตรงไหนชาดำตรงไหน เขามาตามให้เรามาเป็นเพื่อนเขาคลอดค่ะ นี่ วันนี้นางเรียกทั้งวันแล้ว แล้วก็ให้มาเฝ้านางคลอด